เช้านี้เฮดังๆมาตรา สี่สิบ กางกระเป๋ารอธนาคารโอนเงินแล้วเช้านี้เยียวยา ห้าพัน บาท ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มีข่าวดีนะครับมาแจ้งให้กับทุกๆท่านนะครับได้รับชมรับฟังรับทราบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับมาตรา สี่สิบ นะครับกลุ่มนี้นะครับมีการโอนเงินเข้าบัญชีไปแล้วนะครับคนละ ห้าพัน บาทนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับที่มีการอัปเดตนะครับวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับสำหรับในด้านผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับเช็คด่วนเลยนะครับธนาคารกำหนดเวลาโอนเงินเข้าพร้อมเพย์แล้วนะครับรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับและจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับสำหรับเช้านี้นะครับ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็จะเป็นการโอนกลุ่มแรกนะครับเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับโดยกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มนี้ก็คือนะครับมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จำนวน สองจุดสาม ล้านคนนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง เดือนนะครับคนละ ห้าพัน บาทนะครับทุกธนาคารนะครับได้รับภายในตีห้าของเช้าวันนี้นะครับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้นะครับหรือนะครับสามารถเข้าไปเช็คในบัญชีพร้อมเพย์เราได้นะครับผมทีนี้เรามาดูตารางการโอนเงินนะครับสำหรับกลุ่มไหนมาตราไหนเงินเข้าวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบ หรือวันนี้ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพรุ่งนี้นะครับจะมีการโอนเงินยาสำหรับมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มก่อนนะครับขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับจำนวน สองจุดสาม ล้านคน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยานะครับคนละ ห้าพัน บาทนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับจะมีการโอนเยียวยาสำหรับมาตรา สามสิบเก้า นะครับที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มคนละ ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนนะครับและในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับโอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ นะครับรอบสองในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดจำนวน สี่ ล้านคนนะครับจะได้รับเงินเยียวยารอบสองอีกคนละ ห้าพัน บาทนะครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนนะครับผมจำนวน สามจุดห้า ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยารอบ สอง อีกคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับมีการโอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดคือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยาจำนวน สามจุดสี่ห้า แสนคนนะครับที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินเยียวยา สอง รอบนะครับคือคือรับรวดเดียวนะครับรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ล่าสุดครับประกันสังคมยังแจกแจงนะครับเรื่องผู้ที่สมัครนะครับม สี่สิบ นะครับจ่ายเงินผ่านตู้บุญเติมแล้วโดนดึงสิทธิ์กลับนะครับเป็นเพราะอะไรและจะต้องทำอย่างไรนะครับในส่วนของประกันสังคมเผยว่านะครับ ตู้บุญเติมนะครับมีปัญหาหลังผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และเช็คสิทธิ์กับประกันสังคมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับโดนดึงสิทธิ์กลับ จากกรณีที่มีชาวเน็ตสงสัยนะครับสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบเก้า จังหวัดนะครับตามที่สำนักงานประกันสังคมและจ่ายเงินสมทบผ่านตู้บุญเติมนะครับผมเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนไว้ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้วันที่ สี่ จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในครั้งแรกพบว่า ตัวเองนะครับตัวเราเองได้สิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทแต่ต่อมาเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งนะครับระบบกลับแจ้งว่า ไม่ได้รับสิทธินั้นนะครับเกิดจากสาเหตุใดและมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์คืนหรือไม่นะครับผม ล่าสุดนะครับนางสาวลัดดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมระบุถึงกรณีการดึงสิทธิ์กลับนะครับสาเหตุมาจากตู้บุญเติมมีปัญหาไม่ว่านะครับเราจะจ่ายเงินที่ไหนนะครับจ่ายเงินจังหวัดอะไรนะครับรหัสจะขึ้นที่กรุงเทพทั้งหมดนะครับทำให้ผู้ที่สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับที่อยู่นอกพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดเมื่อไปเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์ประกันสังคมก็พลอยได้รับสิทธิ์เยียวยาประกันสังคมไปด้วยนะครับเช่นสมัครมาตรา สี่สิบ และจ่ายเงินสมทบที่จังหวัดอุดรธานีข้อมูลกลับไปขึ้นที่จังหวัดกรุงเทพนะครับดังนั้น สำนักงานประกันสังคมนะครับจึงกันข้อมูลผู้ที่สมัครและจ่ายสมทบผ่านตู้บุญเติมไว้ก่อนเพื่อที่จะทำการตรวจสอบและคัดแยกก่อนว่ามีข้อมูลจังหวัดไหนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับล่าสุดจากนางสาวลัดดาแซ่ลีนะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคมจะอย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ทำให้ประชาชนนะครับที่เข้ากฎเกณฑ์จริงๆนะครับเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับที่จ่ายที่ตู้บุญเติมนะครับเกิดปัญหานะครับในการที่จะได้รับเงินเยียวยาแล้วโดนดึงสิทธิ์กลับนะครับเพราะว่าบางคนนะครับอยู่พื้นที่ไกลจากประกันสังคมนะครับบางคนต้องเดินทางเสี่ยงกับการได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยจะรัดกุม ของฝั่งทางประกันสังคมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อผู้ที่สมัครมาตรา สี่สิบ โดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็คือเอาใจช่วยกลุ่มนี้นะครับผู้ที่สมัครมาตรา สี่สิบ นะครับจ่ายผ่านตู้บุญเติมนะครับยังไงก็ขอให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยากลับมาเร็วไวนะครับเพราะบางท่านนะครับก็เดือดร้อนจริงๆนะครับต้องการที่จะใช้เงินส่วนนี้ไปบรรเทาความเดือดร้อนนะครับผมเพราะทุกอย่างนะครับการเดินทางต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าให้ไปทบทวนสิทธิ์นะครับหรือเดินทางไปที่ประกันสังคมนะครับเช่นผู้สูงอายุหรือผู้ที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าผมมีความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับกลุ่มคนที่โดนดึงสิทธิ์กลับไปนี้ผมจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ